สวัสดีค่ะ มาแนะนำการสร้างรายได้บนออนไลน์นะคะ การสร้างรายได้บนออนไลน์เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดในยุคนี้นะคะ ยุคนี้ใครๆก็ออนไลน์นะคะ แต่อะไรล่ะที่ มันเหมาะกับเรา แล้วเรารวยได้ ง่ายสะดวกรวดเร็ว และทุกคนทำได้นะคะ เราแนะนำเลย ใช้ระบบสร้างเงิน ใช้เงินทำงาน เป็นอะไรที่คนรวยใช้มานานแล้ว แต่วันนี้เราย่อขนาดมาให้ทุกคนทุกบ้านจับจองเป็นเจ้าของได้ โดยทุกคนทุกบ้านนะคะ เปลี่ยนเรื่องหาเงินให้เป็นเรื่องง่ายๆได้เลย จากสินค้าที่คุณต้องใช้ ใช้แล้วหมดไปต้องซื้อซ้ำทุกเดือน วันนี้นะคะ เรามีกาแฟสบู่ยาสีฟันนะคะ มาบอกเลยว่าสินค้าพวกนี้ทำให้คุณรวยได้ คุณสนใจไหมคะ มีรายได้เพิ่มทุกๆเดือนดีไหมคะ ดีแน่นอนถูกต้องไหมคะ เพราะอะไร เพราะว่าอาชีพต่างๆนะมันเปลี่ยนแล้วค่ะ มาอยู่บนมือถือ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของระบบนะคะ คุณจะร่ำรวย เราบอกเลยว่า อาชีพที่ร่ำรวยง่ายที่สุดคือใช้ระบบสร้างเงินแล้วใช้เงินทำงาน เงินไหลมาแบบสบาย หากคุณมีรายได้เดือนละแสน แต่มันมาจากการที่คุณจะต้องฝ่ารถติด อดหลับอดนอน จากครอบครัว แล้วก็โดนเจ้านายบ่น นี่แหละ คืองานที่ทำทั่วไป แต่มันมีอีกช่องหนึ่งที่รายได้หลักแสนเหมือนกัน แต่มาจากการใช้สินค้า ที่ทุกคนทุกบ้านทำได้ คนที่ไม่เก่งไม่มีโอกาส คุณก็รวยได้ ยุคนี้เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วคุณสนใจไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ เราบอกเลย คุณรวยแน่นอน มันมาจากอะไร มันมาจากสินค้าที่ทุกบ้านต้องใช้ ใช้แล้วหมดไป แล้วก็ต้องซื้อซ้ำ แล้วเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมด้วยค่ะ เราไม่ได้ขายสินค้านะคะ เราขายระบบสร้างเงินค่ะ เราอยากให้ทุกบ้าน มีเงินใช้แบบว่า เอาเวลาไปใช้ชีวิตกัน เอาเวลาไปใช้เงินกัน เราไม่ได้ต้องการให้ทุกคนมาวิ่งไล่ล่าหาเงินนะคะ เพราะว่ามันหมดยุคแล้วค่ะ ยุคนี้ทุกอย่างออนไลน์ แชร์ลิงก์แชร์ไลน์เป็นก็รวยแล้วค่ะ การหาเงินแบบเดิมๆอ่ะ มันเหนื่อย ได้เงินก็จริง แต่ว่ามันมาจากความ เหน็ดเหนื่อยแล้วก็ยากลำบากด้วย เราบอกว่าวิธีการสร้างรายได้ง่ายๆก็มีค่ะ เพียงแต่คุณเปิดใจแล้วก็ก้าวเข้ามาค่ะ รับรองไม่ผิดหวังไม่ได้มาหลอกกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอยากให้ ทุกคน หมดกังวลเรื่องหาเงิน อยากให้คุณมีไลฟ์สไตล์อิสระเสรีในการใช้ชีวิต เพราะว่าโอกาสมันมาแล้ว โอกาสเป็นของคนที่เปิดใจก้าวเข้ามา เราเปิดจองทำเล เหมือนคุณจองคอนโดแล้วคุณอยู่ทำเลทอง เมื่อคอนโดสร้างเต็ม คุณเป็นเจ้าของคุณเก็บค่าเช่าทุกเดือน คุณคิดว่ามัน happy ไหมคะรายได้แบบนี้ มันเป็นอะไรที่ happy มาก เพราะอะไร เรามีเวลาเป็นของตัวเอง เราจะตื่นเช้าไปทำบุญ ไปเที่ยว ไปไหนกับครอบครัว ไปส่งลูกไปโรงเรียน มันทำได้เลย นี่แหละมันคือชีวิตเราจริงๆ มันคืออิสระทั้งชีวิต วันนี้คุณรู้วิธีการที่จะวางเงินทำงาน แทนตัวคุณ คุณก็จะมีชีวิตที่สุขสบายขึ้น แต่ถ้าคุณปิดกั้นความคิด เงินไม่ไหลเข้าค่ะ เงินจะไหลเข้าก็ต่อเมื่อทัศนคติการเงินคุณเป็นบวก คุณจะหาเงินแบบง่ายและสบายค่ะ ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว เราย่อขนาดใช้วิธีการคนรวยมาเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงระบบสร้างเงิน เพื่อให้ทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องหาเงิน ไม่ต้องฝ่ารถติด อดหลับอดนอนจากครอบครัว ต้องมาทำงานทุกวันทุกวัน แล้วผลลัพธ์นิดเดียวได้มาต้องมานั่งประหยัดใช้อีกกลัวไม่พอใช้ ยุคนี้นะคะ บอกเลยเป็นยุคแห่งการก้าวเปลี่ยนผ่าน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากก้าวเปลี่ยนผ่านชีวิตเดิมๆนะคะ เปิดใจค่ะ เราไม่ได้ให้จองเปล่านะคะ จองและได้สินค้าด้วย นี่แหละคือโอกาสของคุณ คุณเท่านั้นที่จะตัดสินและออกแบบชีวิตคุณเองนะคะ รถยนต์ยังมีล้ออะไหล่ แล้วชีวิตคุณมีอะไรสำรองหรือยัง ฝากไว้นะคะ Happy for you รอคุณอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ